ฉะนั้น ผู้บวชเข้ามาแล้ว จงตั้งใจเจริญอสุภกรรมฐาน ให้มากๆทีเดียวแหละ เพ่งกายตนและกายผู้อื่น ให้เห็นเป็นของไม่สวยไม่งามอยู่เสมอ ความจริงมันก็ไม่สวยไม่งามจริงๆ มันจะสวยจะงามอะไรแล้ว มันสกปรกนั่นแหละเราจึงได้อาบน้ำชำระอยู่ทุกวันทุกวัน นี่นะ ถ้าลองไม่อาบน้ำลองสักเจ็ดวันลองดูสิ มันส่งกลิ่นออกไปใกล้ผู้อื่นก็ไม่ได้เลย เพราะอะไรนะมันจึงเป็นอย่างนั้นเอ้า ต้องสาวหาต้นเหตุมันสิ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปนี่นะ มันสะอาดหรือมันสกปรก เราก็รู้ได้เลย มันสกปรก แต่มันร่างกายอันนี้มันอยู่ด้วยอาหารสกปรกเช่นนี้ จะไปเอาของแห้งๆของแข็งๆอะไรไปให้มัน ย่อยมันย่อยไม่ได้ธาตุไฟนะ จึงเอาของเหลวๆอย่างนี้ ลงไปไฟธาตุมันย่อยได้ ไฟธาตุก็ย่อย น้ำ อาหารส่วนละเอียด ไปซึมซาบไปเลี้ยง ร่างกายทุกส่วนนี้ ส่วนหยาบก็ ระบายออกไปสู่กระเพาะ ล่าง แล้วก็ถ่ายเทออกไป ทางทวารหนัก ก็อย่างนี้แหละ ลองพิจารณาดู การถ่ายเทของเก่าออกไปนั่นก็มีกลิ่นเหม็น ใจสะอาดเมื่อไร บัดนี้อาหาร ละเอียดที่ไฟธาตุย่อยไปซึมซาบไปเลี้ยงร่างกายนั่น มันก็ซึมซาบออกไปตามขุมขน ทำงานหนักเข้าไป ไฟธาตุมันร้อนแรงมันก็ขับเหงื่อออกมา เหงื่อนั่นแหละเรียกว่า เศษของอาหารละเอียด ที่มันหล่อเลี้ยงร่างกายมันหมดอายุของมันแล้ว มันก็ออกมาเป็นเหงื่อไคล เหงื่อออกมาแล้ว ไม่ชำระล้างมันแห้งเข้าเกิดกังมันก็ติดเข้าเป็นไคล ในร่างกายนี่ สะสมไว้มากๆเข้าไปมันก็ส่งกลิ่นเหม็นออกไป แตะจมูกเจ้าของเองด้วยแตะจมูกคนอื่นด้วย อันนี้นะลองคิดดูให้ดี ในร่างกายอันนี้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พิจารณาให้เห็นว่ามันไม่สะอาด ตามความเป็นจริง ไอ้ที่ว่ามันสะอาดนั่นเพราะตกแต่งผิวนอกนี่ต่างหากหรอก เพราะอาบน้ำขัดสบู่ถูตัว ชำระเหงื่อใครออกไป แล้วก็เอาผ้ามานุ่งผ้าห่ม เอาเครื่องประดับมาใส่เข้า เอาตุ้มหูสร้อยคอแหวนเพชร สร้อยข้อมือ นาฬิกาข้ออะไรพวกนี้นะ ประดับเข้าไปแล้วก็แพรวพราว คนทั้งหลายเห็นก็ว่าสวยงาม ที่จริงไม่มีอะไรสวยภายในนะมันสกปรกอยู่ตามธรรมชาติของมัน มันสวยแต่ภายนอกเพราะอาศัยการประดับตกแต่ง เท่านั้นเองอย่าไปหลง ทวารทั้งเก้านั่นน่ะ ทวารตาทวารหู ทวารจมูกทวารปาก ทวารหนักทวารเบา เหล่านี้นะ เป็นที่ถ่ายเท ออกซึ่งสิ่งโสโครกของเสียที่มีในร่างกาย เช่นน้ำมูกน้ำลาย สเลด อะไรหมดนี้นะ ขี้ตาขี้หู ขี้จมูกขี้ลิ้น อันหมู่นี้นับว่า มันเป็นของเสียอยู่ภายในร่างกายนั่น ถ้ามันไม่ระบาย ออกมาตามทวารทั้งเก้านี้ ร่างกายนี้จะวิบัติ จะอยู่ไม่ได้เลย โรคภัยจะเกิดขึ้นเบียดเบียนเอา แปรปรวนแตกดับไปไวๆทีเดียวแหละ อันนี้ ให้พากันพิจารณาเพ่งดูความจริง ของร่างกายให้มันเห็นอย่างนี้ ถ้าเพ่งดูภายใน เรียกว่าเราเพ่งดูด้วย ญาณความรู้แบบนี้นะ ถ้าเพ่งดูด้วยตาเปล่านี่ไม่เห็น เพราะมันอยู่ที่ลี้ลับ หนังหุ้มอยู่โดยรอบหมดเลย สมมติว่าถ้าลอกหนังนี่ออก แล้วอย่างนี้นะ มันจะต้องเห็นเลือดเห็นน้ำเลือดน้ำเหลือง อะไรต่ออะไรทะลักออกมา ไม่น่าดูสักนิดเดียวเลย อ่าถ้าแหวะพุงนั้นออกไปยิ่งแล้วใหญ่เลย ไส้ใหญ่ไส้น้อยตับไตปอด โครงกระดูก เลือดพังผืด เส้นเอ็นเส้นน้อยเส้นใหญ่ ลึงรัด โครงกระดูกนี่ไว้ อันหมดนี้นะ เราต้องรื้อถอนออกดูสิ ร่างกายอันนี้นะ เดี๋ยวเมื่อเมื่อรื้อออก แล้วเราถามจิตใจตัวเองดูสิว่า ไอ้ที่ไหนว่ามันสวยมันงามนั่นนะตรงไหน แน่นอนนะทุกคนก็ตอบตัวเองได้เลยว่าไม่มี ไม่มีอะไรสวยงาม มีแต่สิ่งสกปรกโสโครก อยู่ในร่างกายอันนี้ ถ้าหากว่าทิ้งไว้นานวันไปยิ่งส่งกลิ่นเหม็น มีสีสันก็ ไม่งามเลย ดำคล้ำไป มีแมลงวันมาไข่ มีหนอนไป ใส่กินอยู่งั้น แรง กาสุนัข มาเยอะแย่งกันกิน นี่ ถ้าเอาไปเผาไฟ ก็เหลือตั้งแต่เถ้ากับกระดูกเท่านั้น แล้วมันจะมีอะไร เป็นสิ่งที่น่ารักน่ายินดีพอใจ บุคคลที่ไม่พิจารณาเห็น ความจริงของร่างกายอย่างว่านี่แหละ มันจึงหลงรักหลงใคร่หลงกำหนัดยินดีไป ต้องมัน ภาวนาพิจารณาอสุภกรรมฐานนี่ บ่อยๆทีเดียวแหละ นานๆจึงพิจารณาครั้งหนึ่งไม่ได้ ต้องพิจารณาบ่อยๆ บวช ก็เห็นโทษแห่งกามคุณแล้ว จึงได้มาบวช เมื่อบวชเข้ามาแล้ว ยังจะหวนกลับยินดีมันไปอีก อย่างนี้มันหลอกตัวเอง นั่นแหละกิเลสมันเป็นผีหลอก มันหลอกใจตัวเอง ใจไม่มีปัญญาก็เลยหลงกลมายาของกิเลส เลยไปตามกิเลส อ้าว ถ้าไปหามัน แล้ววันนี้มันก็บังคับให้ทำงาน ไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่ทำก็ไม่มีอันจะกิน อันเป็นนักบวชนี่เรียกว่ามีชีวิตเป็นอยู่กับชาวบ้าน ชาวบ้านผู้มีศรัทธาได้บริจาคทานมา จึงไม่ต้องมีเงิน ไม่มีเงิน ไม่มีทองอะไรก็อยู่ได้ ส่วนเป็นคฤหัสถ์นั่นไม่มีใครเลี้ยงใคร ตนเองต้องเลี้ยงตัวเอง ต้องหาอยู่อย่างนั้น กำพ้นทนแดด ลำบากกรากรรม ค่ำไม่ได้ยืนคืน ไม่ได้หยุด ไม่ได้หลับ แสวงหาอยู่ภาวนั้น ถ้าเป็น คนมีครอบครัวแล้วยิ่งเอาใหญ่ มีสมาชิกในครอบครัวผลิตกันออกมาเลย ก็เป็นภาระแล้ววันนี้ต้องหาเลี้ยงกัน นี่แหละโทษแห่งความกำหนัดยินดี มันให้ทุกข์ในภายหลัง ได้รับความขมขื่น จะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้บัดนี้ ตัวเองหากผูกมัดตัวเองติดสนักเต็มที่แล้ว ทุกข์ทนทรมานยังไงก็จำใจต้อง ทนทุกข์ทรมานไปอยู่อย่างนั้น ในที่สุดร่างกายนี่มันก็ทรุดโทรมไปทุกฝ่าย ไม่มีอะไรเปล่งปลั่ง ไม่มีอะไรตึงตังอยู่เหมือนแต่ก่อนแล้ว อวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายนั้น ที่ว่าสวยว่างามมากัดชำรุดทรุดโทรมหย่อนยานลงไปหมด ตาก็มัวหูก็อื้อ ผมก็งอกขาว ฟันก็โยกคอนหล่อนไป เคี้ยวอาหารก็ลำบาก ไอเอ็นก็ หดบ้างยานบ้าง น้ำมันไขข้อก็แห้ง เดินก็ขัดไม่สะดวกเลย ลุกก็ยากนั่งก็ยาก จะไปทำการทำงาน หนักเหมือนแต่ยังหนุ่มไม่ได้เลย ก็ต้องมีถ้าอยู่ของเรือนก็อาศัย กินแต่กับลูกกับหลานไป พอรอวันตายเท่านั้นเอง ลองพิจารณาให้มันถึงที่สุดลองดูสิ ร่างกายเนี่ย มันเป็นยังไง นี่ ถ้าพิจารณาไม่ถึงที่สุดแล้วมันไม่เบื่อไม่นาย อย่าให้มันพิจารณาอย่าให้มันค้างอยู่ ต้องพิจารณาตลอดถึงมันนุ่นขึ้นสู่เชิงตะกอน ไฟเผานุ่น ยังเหลือแต่เถ้ากับกระดูก กระดูกนั่นเอาให้ใครเขาก็ไม่เอา นอกจากว่าลูกหลานเท่านั้นแหละนับถือว่าปู่ย่าตายายของเรา ก็เอากะพากันไปบรรจุไว้ แห่งใดแห่งหนึ่ง ถึงปีหนึ่งนู่น ไอ้ผู้ใจบุญน่ะจึงมา ชักบังสกุล อุทิศส่วนบุญกุศลให้ ก็มันเป็นอย่างนี้นี่ชีวิตนะ ให้พิจารณาดูให้ดี เมื่อเป็นเช่นนี้ เราผู้มีบุญวาสนา ได้สร้าง ได้สั่งสมมาแต่อดีตหนหลัง จึงดลบันดาลให้มีศรัทธามาบวช แล้วก็บวชบวชอยู่ใน อรัญญิกาวาสอยู่ป่า เป็นสถานที่กันดาร เป็นสถานที่สงบสงัดเปล่าเปลี่ยว อยู่ก็ต้องอยู่คนเดียว ไม่มีคู่ ชนิด อยู่ป่า อย่างนี้แหละ บุคคลที่หากว่าไม่บุญไม่แรงนะ จะอยู่ไม่ได้เลยเหงาตาย เป็นอย่างนั้น อันนี้ก็ยังอยู่กันได้ยินดีอยู่กัน เราจะยินดีแต่ความสงบสงัดเท่านั้น แล้วไม่ทำความเพียร ไม่เจริญพระกรรมฐาน ให้ปรากฏในจิตใจ สักหน่อยกิเลสมารมันก็ มาดึงไปอีกแล้วอยู่ในป่าที่สงัดไม่ได้อีก เพราะนั้นอย่าพากันประมาท ให้พากันเร่งทำความเพียรเข้า อย่าไปเห็นแก่หลับแก่นอน ผู้ที่เห็นแก่หลับแก่นอนนี่แหละ นับว่าเป็นภัยอันร้ายแรงมากทีเดียว เพราะผู้คนนอนมากนะ มันไม่มีปัญญาเลยล่ะกิเลสมันก็มากฮะนี่ ร่างกายก็อ้วนท้วน วันนี้ราคะตัณหาอะไรมันก็กำเริบแหละคนนอนมากอ่ะ ผู้ใด ทำอะไรลงไปมันต้องรู้เองมันนี่ มันต้องรู้ นั่นแหละต้องการเพื่อจะให้รู้เองอ่ะ รู้ว่าทำอย่างนี้มันเป็นไปเพื่อกิเลสเป็นไปเพื่อทุกข์ ให้มันรู้ด้วยตนเอง อย่าไปหลงไปเมาอยู่ตลอดเวลา อ่านตัวเองไม่ออก ใช้ไม่ได้ ไม่ไม่ใช่สาวกของพระพุทธเจ้าแบบนั้นนะ เออนี่เรานอนเท่านี้ กิเลสมันยังกำเริบอยู่เนี่ยนอนน้อยลงอืม เราฉันเท่านี้กิเลสมันยังกำเริบอยู่ก็ฉันน้อยลงกว่าเก่า มันต้องดัดทางกายเข้าช่วยด้วย เราจะไปดัดแต่จิตใจอย่างเดียว ไม่พอ ไม่ไหว มันต้องเอาทางกายเข้าด้วย อย่าไปกลัวตาย มันไม่ตายดอกพระพุทธเจ้ายังไม่ตาย พระองค์อดนอนผ่อนอาหารจน ร่างกายซูบผอมยังแต่หนังติดกระดูก พระองค์ก็ยังไม่ตาย บุญมีแค่อย่างเดียวแล้วไม่ตายหรอก ที่บุคคลทำความเพียร พยายามเจริญพระกรรมฐาน เพื่อบรรเทากิเลส ออกจากจิตใจนี่ แล้วตายด้วยความเพียรนั้น ดีกว่า ที่บุคคลไม่ทำความเพียร ปล่อยให้กิเลสตัณหาครอบงำจิตใจ แล้วทำ บาปทำกรรมมันชั่วใส่ตัวเอง เพราะอำนาจแห่งราคะโทสะโมหะนั้น ไอ้อย่างนั้นบุคคลผู้ฉะนั้นจะมีอายุยืน อยู่ตั้งร้อยปีก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าผู้นั้นตายแล้วจะต้องไปสู่ นรกอบายภูมิ ทนทุกข์ทรมานอยู่นานแสนนาน เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะมีประโยชน์อะไรแล้วอายุยืนนะนะ ยืนอยู่ด้วยการทำกรรมมันชั่ว ยืนอยู่ด้วยการสะสมกองกิเลส เช่นนี้ไม่มีประโยชน์อะไร ต้องเตือนตนอย่างนี้ เมื่อเตือนตนได้อย่างนี้มันก็มั่นขยันนะไม่เห็นแก่หลับแก่นอนนะ เห็นแก่ขบแก่ฉัน รู้จักประมาณตัวของตัวเอง อันผู้ที่อดอาหารก็ ไม่ถูกต้องหรอกความจริงนะ เพราะพระศาสดาอดมาแล้ว ไม่สำเร็จ เออ แล้วผ่อนอาหารนี่ดีอันนี้นะ ผ่อนอาหารนี่ดี ผ่อนพอประมาณ ให้เห็นว่าจิตใจมันเป็นปกติแล้ว ไม่ดื้อรั้นแล้วอย่างนี้เราก็ฉัน เต็มอัตราก็ได้ ถ้ามันกำเริบเสบสายกันเอาผ่อนลง อย่างนี้นะการฝึกตนนี่ หลวงปู่ก็ฝึกตนมาแบบนี้แหละตั้งแต่ยังหนุ่ม ไม่ค่อยได้อดอาหารอย่างเพื่อนหรอก ว่ายังอดก็วันเดียวเท่านั้นแหละ แต่การผ่อนอาหารนี่ อันนั้นเรียกว่ามันก็จะว่าเกินขอบเขตก็ได้ เพราะฉันเข้าวันละฝ่ายมือข้าวเจ้านะไม่ใช่ข้าวเหนียวอ่ะ ฉันเข้าวันวันละฝ่ายมือนี่ตลอดสามเดือน อย่างนี้ ร่างกายมันก็ผอม ยังแต่หนังติดกระดูกนั่นแหละ แต่แล้วมันก็ไม่ตายนี่ เมื่อ บิณฑบาตฉันบิณฑบาต ตามปกติไปแล้วร่างกายมันก็ อ้วนขึ้นตาม สภาพของมันตามเดิมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวตาย การทำความดีนี่ ไปมัวแต่กลัวทุกข์กลัวยาก กลัวโรคภัยไข้เจ็บจะเบียดเบียนร่างกาย อย่างโน้นอย่างนี้ ถ้าผู้ใดกลัวอยู่อย่างนั้นเนี่ย กิเลสไม่แห้งเลย ทำความเพียร ก็ทำพอแต่ขอไปที นั่งภาวนาก็นั่ง พอเป็นประเพณีอย่างนี้นะ เช่นนี้แล้ว กิเลสมันจะบรรเทาไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนว่า ท่านทั้งหลายจงทำความเพียรเผากิเลสให้เราร้อน อย่างนี้แหละ กิเลสนั้นมันนอนเนื่องอยู่ในจิตใจ ทีนี้ เมื่อบุคคลไม่ทำความเพียร ไม่น้อมสติเข้าไป ควบคุมจิตไม่ทำจิตให้สงบลงไป อย่างนี้นะกิเลสมันก็สบายอยู่ แต่ถ้าทำความเพียรน้อมสติเข้าไปควบคุมจิต เพ่งความรู้สึกอันนี้ให้มันสงบมันไม่คิดไม่ปรุงไปที่อื่น คราวนี้อานุภาพแห่งสมาธินั่นนะ มันไปทับเอากิเลส กิเลสอยู่ไม่ได้เดือดร้อนนะ เมื่อกิเลสมันโผล่ออกมาแล้วก็ เจริญปัญญาพิจารณา ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปหมดแหละ กิเลสต่างๆความรักความชังความหลงความเมา ล้วนแต่ไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละ อ่าเรื่องใดอารมณ์ใดโผล่ขึ้นมาในจิตใจ แล้วก็พิจารณาเห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไป อยู่อย่างนั้น พิจารณาเจริญปัญญาต่อ ถ้าเห็นว่าสมาธิมันจะอ่อนแอแล้ว มันจะถอนนี่ก็เอ้าหยุดพิจารณา เพ่งความรู้สึกอันนี้เข้าไป ให้มันสงบลงไปอีกทีหนึ่ง เมื่อมันสงบได้ที่แล้ว เอาอะไรโผล่ขึ้นมาแล้วก็พิจารณาอันนั้น ให้มันเห็นแจ้งประจักษ์อย่าให้มันสงสัยลังเลอย่างนี้นะ เช่นนี้แหละ เมื่อพิจารณาเห็นชัดตามเป็นจริงแล้วก็ปลงก็วาง แล้วรวมจิตลงเป็นหนึ่งเหมือนเดิม เพ่งความรู้สึกอันนั้นน่ะ ให้มันยิ่งให้ให้ความ ให้ความรู้อันนั้นมันยิ่งรู้อะไรรู้ไตรลักษณญาณแล้ว รู้ว่าสังขารทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หมดไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนเลย สักหน่อยเดียว ดังแสดงมา